มีเบาหวานน้ำตาลสะสมนะคะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 พี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือน พอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท
คุณเนี่ยมีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ 2 ปีแล้ว ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันที่ค่อนข้างสูง ก็คือวัดได้ประมาณ 130ถึง140 จากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ 90ถึง100
เป็นไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ย4 ชั่วโมงก็ไม่หายพอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันเป็นหนักๆอะก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก150ก็ลงมาเหลือ120
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิวปิยดานะคะ
สวัสดีค่ะ
จากผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะก่อนเริ่มทานนะคะ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะยกแขนไม่ได้แล้วแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจ 38 ครั้งต่อชั่วโมงเข้าแลบมาแล้วแล้วก็หมอบอกว่าจะต้องใช้ sleep pad นอนเพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึง 72 ชั่วโมงคือไม่มีความง่วงเลยแต่ร่างกายอยากหลับคือเป็นแบบนี้มา 3 ปี
3 ปี แต่ว่าในช่วง
3 ปีค่ะ
3 ปีนี้ก็คือคุณปิวก็มีการ
ทรมานมาก หาหมอตลอด
หาหมอตลอดแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงอะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะคุณหมอให้ทานแค่ยาลดภาวะซึมเศร้าตัวเดียวกับใช้ sleep pad นอน
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่มีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือดก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
KO ตัวเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วง 1 เดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือนพอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิทเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิทแต่พอเราทาน KO เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละแล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอน 7 โมงได้แต่เราตื่นนอนตอน 7 โมงได้หลังจากที่เราทาน KO มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะ
เริ่มปรับสมดุลค่ะ
ระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากตอนแรกนะคะที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนื้อ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตอนที่ว่าเราเริ่มหลับแล้วเนี่ยแต่เราอยากให้หลับสนิทมากกว่านั้นก็เลยใช้วิธีว่าทานหลังอาหารเช้า2เม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอน2เม็ด
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ดเดียว
สวัสดีค่ะคุณเอื้อยปิยดานะคะเราจะมาติดตามนะคะผลลัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ
KO ให้คุณแม่รับประทานนะคะซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมองนะคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอื้อยลองเล่าประสบการณ์นะคะว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทาน
ค่ะ
KO เนี่ยคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ2ปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือวัดได้ประมาณ130ถึง140ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ90ถึง100
คือใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเริ่มทานตัว KO จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในระยะประมาณ 2-3 เดือน
ค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะมือแขนขาอ่อนแรงนะคะก็คือกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะแต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะหลังจากรับประทาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
KO ไป3เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
ปัจจุบันนะคะคุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้ จะบอกว่าได้หยุดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีเน็ตเวิร์ก 100% เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบ ประสาทนะคะก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ KO นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่า มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบำบัดนะคะก็คือตัวนี้แนะนำ KO เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
เกียร์ปิยดานะคะก็มาติดตามผลการรับประทาน
สวัสดี
KO นะคะ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องมาประมาณ3เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะให้คุณเกียร์ช่วยแบ่งปันผลลัพธ์นะคะไม่ทราบว่าก่อนที่จะเริ่มรับประทานนะคะมีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีเป็นไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ย4 ชั่วโมงก็ไม่หายคือแบบลุกขึ้นมาเนี่ยแบบปวดเบ้าตาแทบจะเดินไม่ได้ ก็เลยไปซื้อบางทีก็ไปซื้อยาจากร้านขายยามากินก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมีเพื่อนแนะนำอะค่ะให้ทานตัวนี้พอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันที่เป็นหนักๆอะก็ดีขึ้นมากอะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก150ก็ลงมาเหลือ120ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทานก็ไม่มากเลยค่ะกล่อง2กล่องแรกอะค่ะก็เริ่มดีขึ้นเริ่มเห็นผลว่ายาที่เคยคุณหมอให้มาเราก็ไม่ค่อยได้กินยาของคุณหมอแล้วอะค่ะ
ทานยังไงบ้างคะในส่วนของการทาน เค.O
ก็แรกๆเลยอะค่ะก็จะเริ่มทาน เช้า1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดนะคะก็มีมาช่วง เดือนที่3อะค่ะเริ่มทานเป็นมื้อละ2เม็ดเนื่องจากว่าเราอยากสุขภาพดีแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มันได้ผลที่ดีมันไม่ทรมานน่ะค่ะพอทานแล้ว
ค่ะ
มั่นใจ
ก็คือในส่วนของคุณเกียร์เองเนี่ยจากที่เคยเป็นไมเกรนนะคะปวดศีรษะแล้วก็ทานยาทุกๆ4ชั่วโมงนะคะปัจจุบันเนี่ยพอมารับประทานในส่วนของ
ค่ะ
เค.O นะคะประมาณสัก2กล่องนะคะก็คือเริ่มมีอาการดีขึ้นปัจจุบันคุณเกียร์เนี่ยก็ทานต่อเนื่องมาประมาณ3เดือนนะคะก็คือในส่วนของการเป็นไมเกรนก็หายไปนะคะไม่ต้องรับประทานยาจากคุณหมอแล้วนะคะแล้วก็ยังได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเกี่ยวกับความดันสูงด้วยนะคะค่าความดันนี่คือได้ตรวจวัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรวจวัดค่ะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือเป็น120ค่ะ
ค่ะ ค่ะจากเท่าไหร่คะลด
จากที่ตอนแรกเลยอะ150ค่ะ
จาก150ค่าความดันนะคะลดลงมาเหลือ120นะคะสำหรับการทานต่อเนื่องประมาณ3เดือนก็เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นแล้วคุณเกียร์มีได้ผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะนอกจากเรื่องของไมเกรนดีขึ้นนะคะปวดหัวลดลงนะคะแล้วก็ความดันลดลงคอเลสเตอรอลลดลงมีผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ
ด้านอื่นๆก็จะเช่นแบบว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะไม่รู้สึกแบบเหมือนเราอดนอนอย่างเวลาเรานอนดึกเงี้ยค่ะตื่นขึ้นมาจะสดชื่นก็สามารถแบบทำงานได้ปกติอะค่ะไม่มึนหัวไม่ปวดหัว อีกเลยอะค่ะ
นะคะแล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ารับประทาน
ค่ะ
เค.O แล้วช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วยหรือคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะลดลงจากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่คะ
จากเดิมก็จะอยู่ประมาณ85กิโลนะคะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ83
ค่ะ เหลือ 83 กิโลก็คือลดแบบเป็นธรรมชาตินะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลจากระบบภายใน
ค่ะ
นะคะก็คือส่งผล
ค่ะ
ได้อย่างชัดเจนนะคะ
แนะนำคนที่นะคะเป็นไมเกรนนะคะก็หนักๆเลยที่บางคนทานยาหมอแล้วไม่เห็นผลนะคะแล้วก็มีความดันแนะนำทานตัวนี้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากค่ะแล้วก็จะทานต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะเพื่อเป็นการที่แบบว่าดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณเกียร์ที่มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังลังเลสงสัยว่าเอ๊ะทานแล้วจะดีจริงไหมนะคะ หรือได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ได้เสียงตอบรับนะคะ หรือการแบ่งปันจากคุณเกียร์ในเรื่องของอาการไมเกรนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงและการลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ต้องขอขอบพระคุณคุณเกียร์ด้วยค่ะ
ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี 3 ส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ หลอดเลือด เป็นท่อให้เลือดไหลผ่าน และหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด เลือดประกอบด้วย น้ำเลือดหรือพลาสมา และเม็ดเลือด ซึ่งประกอบด้วย เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรตีนและเหล็ก มีชื่อเรียกว่าเฮโมโกลบิน ก๊าซออกซิเจนจะรวมตัวกับเฮโมโกลบิน แล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกาย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค.O ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจากคริลล์ออยล์ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า แอล-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลินา สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค.O